น้ำไอ้ถังนี่บ่ สร้างฮอดอุดรพุ่นน่ะ โอ้ย เอาไป สร้างน้ำถังไป สวัสดีครับ ทุกคน มาแล้วไร่ฉัตรดนัยเหมือนเดิม สบายดีครับ พาเด็กหน่อยมาหากินข้าวครับผม
กินกาแฟ
โอ้วันเด็กแห่งชาติครับ ที่เก่าเหมือนเดิมนี่ โอ้ยิ่งใหญ่กว่าเก่าเนาะเคยมาตั้งแต่ก่อนโควิดพุ่น
นี่หนูว่า
โอเค เอาไอ้บ่ได้มานำเนาะ โอ้ เฮ็ดกล้วยเป็น มีมีกล้วยเป็นเป็นของกินเล่นด้วยนะครับผม อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่เพิ่นบ่นี่ อืม ครับ นี่นะครับเมนูครับทุกคน อเมริกาโน่ว้าว ครับ อ่า พี่ซี อี โอ ทำเองเลยนะครับผมทุกคนครับ ไป ไป อู้เฮ็ดแบบนี้ดีเว้ย เฮ้ยคือดีแท้ เจวีนี่แหม คือดีแท้นี่แหมเฮ็ดมันมันเข้าท่าไหม เออไปไปไป ไปลงไป
มาต่อ
ไป
ต่ออ่ะ เดี๋ยวให้ขึ้นไปก่อน
อืม นี่ครับ โอ้โหสวยงาม
พี่หน่อยว่าบ้านหิวข้าวแต่ว่าขาหมูมันแซ่บ
เออ โอ้ นี่ เรา เดินผ่านทำไมครับทุกคน อ๋อนี่ เราปลูกทุเรียนนี่ครับเบื้องแน่เนี่ยเราปลูกทุเรียนนี่ ปาดอ๋อ โอ้ ทุเรียนเราคืองามแทนพี่น้องเอ้ยคุณน่ะ โอ้ครับห้อย ปลูกทุเรียนดีๆตัวละเว้าเรียนแม่นอีหลี โอ้ ครับผม อือหือ สุดยอดเลยสวยงามอีหลี หมากัดอยู่บ่ครับเนี่ย เออคาบสิทธิ์เลยบ่ครับบ่กัดคาบสิทธิ์เลยเนาะ อือหือ ป้าดคือเริ่มห่อแล้วตัวไหนครับเนี่ย สิเริ่มห่อแล้วบ่ โอ้
แปลงแรก
ครับพ่อ
แปลงที่สองพอ
อันนี้อะโวคาโดบ่ครับพ่อ
อะโวคาโด
อ๋อ
อันนี้สองปี
อันนี้ดูแลยังไงครับพ่อครับมันทำไมมันสวยงามจังเลย
มันก็คิดว่าหนึ่งการให้ปุ๋ย
อืม
ให้ปุ๋ยปุ๋ยก็ไม่เท่าไหร่น้ำอ่ะสำคัญ
ครับ เนาะมันมันมันอยู่เทิงเนินเขาเนาะ
อ่า ใช่ครับใช่
อ๋อต้องน้ำต้องเพียงพอ
น้ำอากาศ อากาศไม่ไม่ร้อนเกินไปไม่เย็นเกินไป
อืม อื
อย่างทุเรียนเนี่ยเขาก็ไม่ชอบเย็นเหมือนกัน
ม
ถ้าเย็นเกินเกินปั๊บ
ผมอยากถามบักทุเรียนนี่แหละ
อ่า
ผมพยายามปลูกแบบ ว่าได้อีหลีครับซื้อต้นน้อยต้นใหญ่มากระต่ายคือเก่า
อ่า อ๋อ อันนี้พ่อซื้อมาสี่สิบห้าบาท
อ่า อ๋อ
ต้นแค่เนี้ย
โอ้โห
<laughs> สูงก็ประมาณศอกนึง
ที่แรกเตรียมดินเตรียมปลูกจังเลยอ๋อครับ
อย่าไปปลูกต้นโต ที่แรกเขาอาจจะปลูกมันลึกเกินไปไหม
อืม โอ
เพราะว่าระบบรากอากาศที่สำคัญคือเขาต้องเข้าใจว่าระบบรากอากาศ
้ ครับ อืม
คือทุเรียนรากเขาจะหากินข้างบน
ครับผม
อยู่ข้างบนหน้าผิวดิน
ครับ
มิฉะนั้นเราอย่าปลูกลึก
อืม
สมมุติว่าตัวนี้เป็นถุงเนาะ
ครับ
เป็นถุงเป็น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 ต้นโผล่ขึ้นมาเนาะ
ครับ
ให้พ้นขึ้นจากหน้าดินครึ่งหนึ่งเลย
อ๋อครับครับ
อย่าใส่ไปปลูกบางคนก็ปลูก
เออ
จนมิด
อ่าถมดินถมเลยเออถมเลย
มิดถุงนี่เลย ผิด
ครับ
ปลูกร้อยต้นก็ตายร้อยต้น
อื
นะ
ม
ปลูกในกระถางในเข่งก็ว่าได้
ครับ
ถ้าเราปลูกถูกวิธี
อ๋อเนี่ยเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆ
<laughs> ไปไปล่องว่าไงเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆที่
ครับ สุดยอด
ที่เฮามองข้าม
ครับผม
มองข้าม
ครับ
คือเฮาต้องเข้าใจว่าระบบรากของเขามันเป็นยังไงเสียก่อน
อืม
ศึกษาเสียก่อนค่อยปลูก
ครับ อืม
<laughs>
มันมันมันบ่แม่นพืชบ้านเฮาเนาะต้องต้องใส่ใจพิเป็นพิเศษดูแลรายละเอียดหลายในจักหน่อย
บ่บ่แม่น อ่า จังพ่อเนี่ยก็ยอมแล้วว่าปลูกได้ แต่ไม่รับประกันว่ามันจะออกผลให้เฮาบ่
เออ โอ
เพราะว่าพ่อก็บ่มีความรู้มีความรู้แค่ปลูกวิธีปลูกนี่เออพอได้
้ ครับ ครับ อู้แต่ว่ามันก็ใหญ่ใหญ่ขึ้นคักเลยเด้เนาะพุ่นน่ะ
<laughs> นะ
พุ่นน่ะบักหลายต้นด้วยนี่
อยู่หน้าร้านนะลูกอยู่หน้าร้านสี่ปี
โอ้
นะ อยู่ข้างล่างนั่นก็มี
ครับผม
ของพ่อมีอยู่พอได้ดูอยู่
อ่ะ
อุ้ยขออนุญาตน้ำเต็มแล้ว
ครับ อืม
น้ำหาดน้ำขึ้นโอ่ง
โอ้ สมัยใหม่น้ำสมัยใหม่ โอ้โห นี่ ทุกคน นี่ทุเรียนเพิ่นครับ เคล็ดลับการปลูกทุเรียนของไร่ฉัตรดนัยนะครับลองเอาไปทำดูนะครับทุกคนครับเนี่ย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  นะครับสุดยอดนะ
ตรงโน้นต้นหนึ่งลูกเดินไปดูได้
ครับ
ตรงนี้จะเป็นขนุนไรเมล็ด
ฮะ
เนี่ย
นี่ โอ้ ขนุน อืมบักมี่โมนี่ไหน ห้วยเฉียวแนวจังไหนเนาะบัดนี้ โอ้ครับผม อันนี้อันนี้จักปีพ่อนี่บักทุเรียนเนี่ย สามปี ต้นนี้สามปีนะครับทุกคน สามปีสามปี นี่ โอ้โห งามอีหลีครับ โอ้ นี่ มา เขาทาข้างร้านกาแฟก็มีวะนี่อันนี้สี่ปีประสันแล้วว่า นี่ต้นนี่ ตื่นตาตื่นใจจริงๆครับมาครั้งไหนก็สุดยอดครับไร่ฉัตรดนัย กาแฟอร่อยอาหารแซ่บนัว นี่ ปีหน้าสิมากินบักทุเรียนต้นนี้ละพี่น้องเอ้ย นี่ สิมากินบักทุเรียนต้นนี้ละ บันทึกไว้ก่อนนี่ สุดยอด เยี่ยม